แกไม่ใช่ผู้จัดการหรือเปล่าครับ โอ้โห ล่าสุดครับ ช็อกเลยครับ ปีศาจแดงแมนยูแถลงปลดเจ๋งอโมริมครับพ้นเฮดโค้ชเรียบร้อยครับ ตอนนี้ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ถือว่าให้สัมภาษณ์อย่างนี้ครับ บอร์ดแมนยูไม่ทนอีกต่อไปนะครับ คุณจะเก่งจะกล้ามาจากไหนครับ แต่มาพูดอย่างนี้ใส่ก็เรียบร้อยครับ ล่าสุดสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแถลงอย่างเป็นทางการตัดสินใจปลดครับ ปลดรูเบนอโมริม สวัสดีปีใหม่อีกแล้วครับ ผู้จัดการทีมอีกคนเด้งแล้วครับ โอ้โหอโมริมครับแล้วก็แต่งตั้งดาร์เรนเฟลตเชอร์ครับเข้ามารับงานคุมทีมชั่วคราวก่อน บอสเจ๋งอโมริมครับได้รับแจ้งการตัดสินใจเมื่อเช้านี้ครับทำให้เขาอยู่ในตำแหน่งเพียงแค่ สิบสี่ เดือนเท่านั้น โดยเกมสุดท้ายก็คือการเสมอกับลีดส์ยูไนเต็ดล่าสุด หนึ่งหนึ่ง เมื่อคืนที่ผ่านมาครับ แถลงการระบุว่ารูเบนอโมริมออกจากหน้าที่ในตำแหน่งหัวหน้าโค้ชของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรียบร้อย รูเบนอโมริมได้รับการแต่งตั้งเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ และนำทีมไปถึงยูโรปาลีกรอบชิงชนะเลิศครับที่บิลเบาเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา แล้วก็ไปแพ้สเปอร์ หนึ่งศูนย์ นะครับไม่ได้แชมป์จากการที่แมนยูอยู่อันดับ หก ในพรีเมียร์ลีกผู้บริหารสโมสรฝืนตัดสินใจว่านี่คือเวลาที่เหมาะสมในการเปลี่ยนแปลง นี่จะทำให้ทีมมีโอกาสที่ดีที่สุดในการจบอันดับสูงสุดเท่าที่จะสามารถทำได้ในพรีเมียร์ลีกสโมสรอยากจะขอบคุณรูเบนอโมริมสำหรับการมีส่วนร่วมกับสโมสรและหวังว่าเขาจะโชคดีในอนาคตดาร์เรนเฟลตเชอร์จะเข้ารับตำแหน่งในทีมในเกมพบกับเบอร์ลี่วันพุธนี้นะครับอือหือ จะเอาเฟลตเชอร์มาขัดตาทัพก่อนนะครับเรียบร้อยครับล่าสุดปลิวเรียบร้อยครับไม่ทนครับเด้งรูเบนอโมริมฟ้าผ่านะฮะ โอ้โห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 ตอนนี้แถลงการของแมนยูครับออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับนักข่าวอย่างเดวิดออนสตีนของเลนติกก็ยืนยันครับว่าแจกซองขาวไล่อโมริมออกเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โหสุดๆนะครับต้องบอกว่าการตัดสินใจดังกล่าวเนี่ยมาจากบอร์ดบริหารของทีมนะครับซึ่งรวมถึงโอมาเบราดา ซี อี โอ เจสันวิลคอกผอกีฬาหลังจากความสัมพันธ์หลังบ้านเข้าหลังบ้านเนี่ยแตกหักนะฮะเข้าขั้นแตกหักเลยนะเขาบอกว่าใช้คำว่าเข้าขั้นแตกหักนะครับ จากสัญญาที่อโมริมเซ็นเอาไว้ตอนย้ายมาจากสปอร์ติ้งเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบสี่ คือพฤศจิกายนไม่มีเงื่อนไขสามารถขอลดการจ่ายเงินหากมีการไล่ออกนะครับหมายความว่าแมนยูจะต้องจ่ายค่าชดเชยเต็มสัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด แล้วก็มีออปชั่นต่ออีกหนึ่งปีแมนยูจ่ายเงิน สิบเอ็ด ล้านยูโรจ้างอโมริมมาจากสปอร์ติ้งซึ่งเขาพาทีมคว้าแชมป์ลีกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็ได้แชมป์ลีกคัพของโปรตุเกสในอีกสองสมัยโดยเขาเนี่ยมารับตำแหน่งต่อจากเอริกเทนฮากที่คุมทีมนานถึงปีครึ่งนะครับ ออแมนยูครับจบอันดับห่วยสุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วครับรั้งอันดับ สิบห้า บนตารางคะแนนมีแค่ สี่สิบสอง แต้มถือว่าต่ำสุดนะครับในลีกสูงสุดนับตั้งแต่ที่พวกเขาเนี่ยเคยตกชั้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ ตอนนี้ครับโอ้โหมีบ่อนชูว่ากลาสเนอร์เต็งหนึ่งนะที่จะมาเป็นกุนซือของแมนยูต่อไปครับเดี๋ยวคุณข่าวสารนี้เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตแบบต่อเนื่องนะครับแต่ปล่อยข่าวนี้ก่อนนะครับตอนนี้อโมริมเด้งเรียบร้อยครับ